สมศักดิ์ ยกคณะสธ.ลุยเชียงใหม่ผลักดันสาธารณสุขอำเภออสม.ขับเคลื่อนแพทย์ปฐมภูมิช่วยคัดกรองรักษาเบื้องต้นหวังลดคนเข้ารับรักษาแน่นโรงพยาบาล พร้อมคิกออฟโครงการพัฒนาระบบการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วย low dose ซี ที หลังพบข้อมูลผู้ป่วยภาคเหนือเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดเฉลี่ย หนึ่งพันแปดร้อย รายต่อปี เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดการอบรมเสริมสร้างศักยภาพผู้บริหารสาธารณสุขอำเภอระดับสูง และขับเคลื่อนอำเภอสุขภาพดีชีวียั่งยืน โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายกิตติกรโล่สุนทร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัยแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมการแพทย์ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและอสม.เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนที่โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนโยบาย ห้าบวกห้า เร่งรัดพัฒนาสานต่อโดยจะเร่งรัดดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว แก้ไขปัญหายาเสพติด การแพทย์ปฐมภูมิ เศรษฐกิจสุขภาพ เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีการสานต่อนโยบายสำคัญ ห้า ด้านได้แก่ โครงการพระราชดำริโครงการเฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมวงศานุวงศ์ สร้างขวัญและกำลังใจบุคลากร ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต สถานชีวาภิบาล ทำให้ทุกคนปลอดภัย นายสมศักดิ์กล่าวว่า ดังนั้นการสนับสนุนการดำเนินงานสาธารณสุขระดับพื้นที่ จึงสำคัญมากที่จะทำให้นโยบายดังกล่าวทั้ง ห้า ประเด็นเร่งรัดและ ห้า ประเด็นสานต่อ ขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืน นายสมศักดิ์กล่าวอีกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดอบรมหลักสูตร เสริมสร้างศักยภาพ ผู้บริหารสาธารณสุขอำเภอระดับสูง ให้เป็นพี่เลี้ยงด้านสุขภาพ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การพัฒนางานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ รวมถึงขับเคลื่อนโครงการอำเภอสุขภาพดีชีวียั่งยืน ซึ่งโครงการดังกล่าวจะช่วยสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ภายใต้แนวคิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตคน มุ่งให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กินดีจิตดีสัมพันธภาพดีและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย โดยงานของกระทรวงสาธารณสุขต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณสุขอำเภอที่เป็นผู้บริหารระดับพื้นที่ที่จะขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติและพัฒนาอำเภอสุขภาพดีชีวียั่งยืนให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนต่อไป